สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ จะเป็นคลิปที่เป็น EP สอง ต่อจากเรื่องที่เราทำการตลาดโปรโมทผ่าน FacebookGroup นะครับ ก็คลิปนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นการหากลุ่ม แต่คลิปนี้จะเป็นการโปรโมทลงในกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาในเพจแล้วฮะ เพจหลักของตัว Hori Thailand นะครับ เป็นตัวอาหารเสริมบำรุงกระดูกที่ผมดูแลเรื่องการตลาดให้เขาอยู่ ก็ให้เรามาเลือกโพสต์ที่เราต้องการโปรโมทนะครับ ในกรณีที่เราเป็นแอดมินเพจเนี่ย เราจะสามารถเช็คคนจำนวนคนเข้าถึงหรือการมีส่วนร่วมได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเลื่อนลงมาให้ดูตัวอย่างไปเรื่อยๆนะครับ อย่างโพสต์พวกนี้ก็จะมี เจ็ดสิบสี่ นะฮะ ส่วนร่วม สิบสาม เนี่ยครับ ข้อดีในการทำการตลาดใน FacebookGroup ก็คือเราสามารถเพิ่มจำนวนคนเข้าถึงได้มากขึ้น ทำให้เรามีโอกาสมีคนมีส่วนร่วมหรือมากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ในเพจของเรานะครับ ได้ง่ายขึ้นมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย สมมุติว่าผมจะโปรโมทเจ้าตัวโพสต์นี้ดูดีกว่า เดี๋ยวต้องหาก่อนนิดนึงครับ อ่ะ อันนี้ดีกว่า น้อยดีนะครับ มีโพสต์นี้มีรูปนี้จะมีอยู่ หกสิบห้า การเข้าถึงนะครับ มี เจ็ด การมีส่วนร่วมนะครับ โอเค ขั้นตอนในการเริ่มต้นของเราก็คือเราจะใช้เทคนิคการแชร์ไปที่ FacebookGroup นะครับ แชร์ไปที่ FacebookGroup ขั้นตอนแรกก็คือให้เรามาเลือกตรงนี้ก่อน เลือกเป็นตัว Facebook ส่วนตัวเรา หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มแชร์ไปยังกลุ่มนะครับ แชร์ไปในกลุ่ม ให้เราเลือกกลุ่มที่เราได้ขอเข้าเอาไว้แล้วเรียบร้อยจากคลิปที่แล้วนะครับ อย่างกลุ่มนี้เป็นต้น พิมพ์จั่วหัวสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเกิด keyword จะกลับมาสู่เพจของเรา ซึ่งใน keyword เราเนี่ยเราอาจจะใส่เป็นข้อมูลการติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเราเลยก็ได้นะครับ หรือลิงก์ไลน์ของเราเลยก็ได้ก็แล้วแต่ครับ ยกตัวอย่างอันนี้ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ หรืออาจจะใส่ลิงก์ไลน์เพิ่มเติมก็ได้ แต่อันนี้ผมใส่ไว้ที่เบอร์โทรพอเป็นตัวอย่างเนาะ ใส่เรื่องความรู้สึกหรืออะไรลงไปเพื่อให้มันเกิดสีสันในการแชร์ของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไป copy เก็บไว้ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันต่อ นี้เราก็โพสต์ไป เบื้องต้นเราแชร์ไปแล้วนะครับ เราเข้าไปตรวจเช็คได้ ในช่วงเวลาประมาณกลางคืนหลังเลิกงานเนี่ยครับ มักจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีการไลฟ์สดค่อนข้างจะเยอะ นั่นคือโพสต์ที่เราแชร์ลงไปเนี่ย อาจจะมีไลฟ์สดมา มาโชว์ก่อนของโพสต์ของเราค่อนข้างจะมากนะครับ ก็เราสามารถตรวจเช็คได้ในการเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะเจอโพสต์ที่เราแชร์มา สักครู่นะครับ ผมจะเลื่อนหาให้ดูว่าโพสต์ที่เราแชร์เข้ามาเนี่ยก็จะมาอยู่ใน กลุ่มที่เราได้แชร์ลงลงไป ใช้เวลาในการหานิดนึง เพราะจะติดไลฟ์สดอย่างที่บอกไว้ครับ กรณีของการเป็นไลฟ์สดเนี่ยในเวลาที่เรา เอ่อเจอในกลุ่มอะครับ ฟีดของ Facebook เขาจะเอาไลฟ์สดเนี่ยมาก่อนนะครับ มาโชว์ก่อนเพื่อเป็นการตอบสนองความสนใจของคนได้ดีนั่นเองนะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆก็เจอแล้วนะครับ ก็เป็นโพสต์ที่เราแชร์ไป ตอนนี้ก็เราจะมาเช็คกันนิดนึง นะครับ ตัวนี้ที่เราแชร์ไปลงกลุ่ม นะครับ แชร์กันต่อ ไปที่กลุ่ม ตลาดสำเพ็ง ใส่ข้อความที่เราบันทึกไว้ละโพสต์ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะแชร์ไปเรื่อยๆก่อน นะครับ ไปตามกลุ่มต่างๆ ไปกลุ่ม ตลาดนัด ครับ แชร์กันต่อ แชร์สัก สี่ห้ากลุ่มอะครับ ตอนนี้ผมจะแชร์ดูเป็นตัวอย่างสัก สี่ห้ากลุ่ม ซึ่งจริงๆ ในช่วงเวลาต่างๆเนี่ย เราสามารถทยอยแชร์ได้ทั้งวันนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาแชร์ทีเดียว หรือจะแชร์ครั้งละ สี่ห้ากลุ่มแล้วพัก แล้ว สามสี่ ชั่วโมงมาแชร์อีกทีก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะแชร์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมา หลังจากเราแชร์แล้วเนี่ย เราจะทิ้งช่วงระยะสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าจำนวนการเข้าถึงของโพสต์นี้จะมีมากขึ้นแค่ไหน นะครับ แชร์นี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกัน โอเค ครับ จากการที่เราทิ้งช่วงเวลาไว้นะครับ ที่เราแชร์เอาไว้ ลงกลุ่มต่างๆ ตอนนี้ลองดูว่าข้ามคืนละ มาตอนนี้กลางวันละนะครับ เราลองมาเช็คดูว่า feedback ของการเข้าถึงของโพสต์นี้ที่เราแชร์ไปใน สี่ห้ากลุ่มต่างๆนะมียอดคนเข้าถึงเนี่ยมากขึ้นแค่ไหน เรามาดูพร้อมกันนะครับ โอเค ตอนนี้เพิ่มมาเป็น เก้าสิบสี่ ครับ จากตอนแรกที่ หกสิบหก ตอนนี้เป็น เก้าสิบสี่ จากการแชร์ของเราไปเมื่อคืนนี้ นะครับ ถือว่าก็เพิ่มการเข้าถึงได้ในระดับหนึ่ง เทคนิคนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกกลุ่มที่คุณแชร์ด้วยนะครับ ว่ากลุ่มนั้นมีคนมากน้อยแค่ไหน ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือว่าคุณสามารถเพิ่มจำนวนการเข้าถึงของคนเนี่ยได้โดยธรรมชาติจากการแชร์นะครับ คุณไม่เสียค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณสามารถที่จะเพิ่ม ยอดไลค์หรือสร้างคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยโดยธรรมชาติสำหรับคนที่สนใจในสินค้าของคุณจริงๆ ดังนั้นคือวิธีการนี้เป็นวิธีที่คุณจะต้องออกแรงนะครับ ในการที่จะขยันแชร์ เพื่อให้โพสต์ของคุณเนี่ยมีการเข้าถึงที่มากขึ้น เพื่อให้ได้จำนวนไลค์โพสต์ที่มากขึ้น ส่วนสำหรับคนที่ ไม่สะดวกที่จะแชร์นะครับ คุณก็สามารถที่จะโปรโมทโพสต์ได้นะครับ หรือเป็นการลงโฆษณาผ่านตรงนี้ได้ หรือแม้กระทั่งไปลงโฆษณาแบบ การมีส่วนร่วมในการโปรโมทโพสต์เนี่ยตามคลิปที่ผมได้สอนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะกับการจะมาเป็นลูกค้าของสินค้าคุณได้ง่ายขึ้น นั่นคือหมายความว่าเทคนิคนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ save ค่าโฆษณานะครับ แต่คุณก็ต้องออกแรงในการแชร์หน่อยนะ คุณถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ดังนั้นคือคลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์ที่จะทำให้ เพจของคุณเนี่ย เพิ่มการเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วเพิ่มเติมใครมีคำถามสอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ